โยมได้ทอดกฐิน พระสงฆ์ได้การกฐินและอนุโมทนากฐิน ได้อานิสงส์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ขอเชิญญาติโยม คณะกรรมการต่างๆประเคน บริวารเครื่องบริวารกฐินได้ อันดับแรกก็ ถวายผู้สวด เป็นของ ถวายผู้สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คณะกรรมการเข้ามาเป็นชุดๆได้
ตอนนี้เขาก็ถวายผ้ากฐินกันนะคะ มาโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ถวายกฐินกันจ้า
ครับ ลำดับต่อจากนี้ก็จะเป็นการถวาย ผ้า ไตรกฐินนะครับของเจ้าภาพร่วม นะครับก็ขอให้ได้เข้าทางประตูทางด้านทิศตะวันออกฝั่งขวามือ ประเคนถวายแล้วขอให้ออกทางประตูนะครับด้านซ้าย ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ครับก็ขอให้เชิญนะครับคุณแม่มาลัยช้างแก้วพร้อมครอบครัว คุณวิเชียรคุณสุนีเพียรเล็กอบต.รัชพลทองดีผู้ใหญ่มนทิลาสาหร่ายทอง คุณก้องเกียรติคุณฐานิดาเปรมปี คุณแม่พันธ์ผู้ใหญ่สมพงษ์วงวีรกุล คุณวิษณุคุณวารินนกขมิ้น คุณสมบูรณ์คุณจินดาสุทธินันท์ คุณมะปางคุณสังเวียนสุขเกษม ก็ ใจเย็นๆนะครับทยอยเข้ามานะครับได้ประเคนถวาย โดยกันทุกคนไม่จำเป็นต้องตามคิวนะครับขอความร่วมมือนะครับ ค่อยๆเข้ามานะครับประเคนถวายได้พระคุณเจ้าได้ทุกรูปเลยนะครับ พระคุณเจ้าทั้ง6รูปที่นั่งอยู่แถวหน้าประเคนถวายได้หมดเลยนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยกันบริหารจัดการด้านนอกด้วยนะครับช่วยอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้มีจิตศรัทธาได้มาบริจาค
สาธุโมทนากันด้วยนะคะ
ผ้าไตรกฐินในโอกาสทอดกฐินสามัคคีในวันนี้นะครับ แต่ท่านที่ ถวายแล้วอย่าเพิ่งออกไปนอกกำแพงแก้วนะครับเดี๋ยวอยู่ร่วมพิธีการในการกรวดน้ำรับพรก่อนนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณพงษ์คุณอำไพสนั่นทุ่งคุณสำรวยจันทรอยู่คุณสำเนียงแจ่มเที่ยงตรงคุณประสิทธิ์คุณวิเชียรนกขมิ้นคุณกิมเลี้ยงคุณเพชรรีสุนทรวิภาสพร้อมครอบครัวคุณพ่อช่อคุณแม่พรเปี่ยมอรุณคุณกฤษณาเปี่ยมอรุณกำนันพิเศษคุณยุพาอยู่สุภาคุณชัชวาลพุ่มทองคุณคุณวดีอยู่สุภาคุณพิชยาเนนบุญมั่งอดีตอบตสุชินโยคีคุณสุเทพเจ้าเหมคุณวันชัยคุณวิไลกับเพิ่มพูนคุณละออพูนเกตคุณอนงแจ่มเที่ยงตรงคุณธรรมโนคุณนิดแจ่มเที่ยงตรง
คนเยอะคนเยอะนะคะตอนนี้ก็
คุณดาราวันน้อยเพิ่มคุณสุดใจคุณนันทพรชื่นทีคุณแม่แพ้วเขียวประดิษฐ์คุณกันอเนกคุณนิชนันพรหมชาติ
ไปถวายผ้าป่าถวายผ้ากฐินกันนะคะ ทุกคน
คุณจิรดาพรพรหมชาติคุณสมหมายคุณภาสนารอดบุญชังคุณบุญนาคคุณอาริสาแก้วทองใส
มาร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะคะ
คุณบุญชูคุณสมบุญรอดบุญชังคุณสว่างคุณทองใบบัวบาน
คนเยอะมากยายเล็กก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะคะ
คุณบุญส่งแดงโชติคุณธวัชชัยอภิชโยแดงสมุทรคุณแม่เกษณีโพสิริคุณอภรน้อยเพิ่ม คุณประสิทธิ์คุณกอบแก้วฉายผ่องใสคุณมาเรียมเปี่ยมอรุณคุณอุบลปานปี
ก็เลยต้องถอยมานะคะ
คุณวิไลงามขำคุณจำรัดทรงรังกลางคุณทองคำปรีชมพูคุณประยูนคุณวันเพ็ญสังสิริคุณอุดมคุณสมจิตเพชรไทย คุณสมชายคุณสุพรรณีเจริญสุขคุณสมบัติสมศักดิ์คุณจันเพ็ญวงวีรกุลคุณแจ่มมากแพรคุณอุทัยคุณล้วนเพชรไทยคุณโคทองดีคุณแม่ทองคำอุบลรัตน์
โมทนาด้วยนะคะโมทนาบุญด้วยค่ะ
คุณไพรัตน์คุณพิสมัยเสรีวันลบคุณสาครสนันทุ่งคุณจำปีชอบธรรมคุณอุทัยแก้วช้างคุณเขียนสุขมาก
นะคะคนเยอะมาก
คุณแพรคุณพยาวทองดีคุณจอมคุณมาลีบัวบานคุณลำเจียกดอกพุธคุณพระอบกิจเจริญ
เดี๋ยวหารองเท้ายายเล็กแทบไม่เจอเลย
คุณสุรพงศ์คุณพนิดากิจเจริญคุณประทุมดีชมพูคุณพ่อจวนคุณแม่เชื่อมทองพิมพ์คุณสำรวยคุณอรุณช้างแก้วคุณแม่บุญมาผู้ใหญ่สุเมธกินมาลัยคุณชนิตาณวินพันษาคุณนิกรคุณทิราพรร่มรื่นคุณจานิตาคุณเกรียงไกรร่มรื่นคุณจรินละชั่วคุณวัฒนาสดภักดีคุณณฤดีทองดีธีระโชติคุณพยงคุณวารีสิงเสืออบตบุญนาคคุณรำพาอุบลรัตน์คุณสมศักดิ์คุณฉันทนาพินิจขจรเดชคุณเฉลิมช่างประดิษฐ์คุณแม่มะลิทองยางคุณแม่หยีโกสิทธิ์คุณชิดเทียนเล็กคุณจำรัดนกชำนาญคุณวิจิตรสวรรณประทีปคุณละมิตรเขียวจูคุณฉัตรคุณละมิตรเขียวจู คุณสังวานศรีนาค คุณสังเวียนคุณอาภรณ์คุณพิพัฒน์คุณประเทืองมากแพรคุณมลิคุณจริตสุทัศน์สินผู้ใหญ่ณัฐพงษ์แสงแดงอบตแพรวมาศพรมดวงคุณลักษ์แดงสมุทรคุณราตรีคุณวรัญญากิ่งมาลัยคุณแม่สมบุญชาติขำเมืองคุณสมศักดิ์คุณสำอางโพสุขคุณพ่อเจริญน้อยวานิชคุณมาริสาริกา คุณแม่คำเป้าตรีจากคุณลั่นทงคุณกรทองเด็กหญิงวิรามรเปรมปีบุญพรโพสุขคุณเป็นทิพย์นกขมิ้นคุณฉายคุณนาพระรัตดารัตดาเขียวจูคุณสิริวัลเขียวจูคุณพ่อเจริญเชื้อสายไทย
เยอะนะคะ
คุณแม่สมปองกองสุวรรณคุณปรียากรพจน์ภูทรคุณจรุนเกิดสิริคุณนรงค์ชอบธรรมคุณจรินบัวบานคุณสุวณีแสงใหญ่คุณเดชอุดมคุณวิริยาแสงใหญ่คุณแม่ทองใบสนั่นทุ่งคุณประยูนคุณประเสริฐสนั่นทุ่งคุณนิยมคุณเพ็ญคุณหัตยาบูชาแม่ชีทับทิมทับทองคุณจับเผือกคุณสังวานแก้วใจดีคุณสังวานลือชาตินะครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่าน
คนก็อิ่มอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้
ที่ได้กล่าวรายชื่อไปเมื่อสักครู่นี้
บุญไปด้วยกันนะคะ
นะครับประเคนถวายได้เลยนะครับ
และยายเล็กก็
พระคุณเจ้าแถวหน้าทั้งหกรูปนะครับประเคนถวายได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วก็ จะถอยมาก่อนนะคะ ถอยมาให้เขาไป
เมื่อท่านได้ประเคนถวายแล้ว
ถวายก่อนเนาะ
นะครับอย่าเพิ่งออกไปจากกำแพงแก้วนะครับนั่งที่เก้าอี้เช่นเดิมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้กล่าวนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการกรวดน้ำนะครับรับพรต่อไปนะครับ
เอาเข้าไปในกันหมดแล้ว
เรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ
คนเยอะมาก
พระคุณเจ้าแถวหน้าทั้งหกรูปนะครับสามารถประเคนถวายได้หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินทานก่อนนะคะ
ได้มาร่วมโมทนาสาธุการกัน นะครับท่านที่ได้ประเคนถวายแล้วอย่าเพิ่งออกจากกำแพงแก้วนะครับประชาสัมพันธ์กันอีกหนึ่งครั้ง นั่งอยู่ที่เก้าอี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการกรวดน้ำรับพรโดยพร้อมเพรียงกัน
สวัสดีค่ะ คน
เรียนเชิญเลยนะครับท่านที่ยังไม่ได้ประเคนถวาย
ก็ ไปถวายพึบเดียวก็หมดแล้วนะคะ
เรียนเชิญเลยนะครับ
ถวายพระ
ท่านที่ประเคนถวายแล้วอย่าเพิ่งเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยว อยู่รอก่อนนะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญ คุณป้าบุญนาคน้อยเพิ่มคุณแม่เพียรชื่นเกษมนะครับ ไปเข้ามาที่ด้านในพระอุโบสถนะครับจะได้ทำการกรวดน้ำนะครับ
ลำดับต่อไปเชิญประธานครอบครัว คุณแม่ตุ้มน้อยเพิ่ม คุณ
ตอน
ครอบครัวคุณแม่เพียรชื่นเกษม
คนเยอะยายเล็กก็ต้
เป็นประธานอุปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการ
องออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็
ตั้งใจ
รอฟัง
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลรับพร
พระก่อนนะคะ รับพรก่อนนะคะ
เป็นบุญใหญ่ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลรับพรพร้อมกันเลย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
โอ้ย
อิจิตังปฏิตังตุมหัง
ตะคริว <laughs> ตะคริวกิน
ขิปปะเมวะสมิจจตุ
ตะคริวกินค่ะ โอ้ย
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโตปนะระโสยะถา มณิโชติระโส
ทุกทีมันก็ไม่เป็นนะ
ยะถา สัพเพติโย วิวั
สุขีแล้วสัน โกอาภาสาปัง
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตา
โร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง กาเล ทันติ สัพพัญญา วะทัญญู วีตะมัจฉะรา กาเลนะ ทินนัง อริเยสุ อุชุภูเตสุ ตาทิสุ วิปปะสันนะมะนา ตัสสะ วิปุลา โหนติ ทักขิณา เย ตัสสะ อนุโมทันติ ไวยาวัจจัง กะโรนติ วา นะ เตนะ ทักขิณา ปุณณา เตปิ ปุญญัสสะ ภาคิโน ตัสมา ทะเต อัปปะฏิวาณะจิตโต ยัตถะ ทินนัง มะหัปผะลัง ปุญญานิ ปะระโลกัสมิง ปะติฏฐา โหนติ ปาณินันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา
จ้า
สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานเนาะ หมดแรงเลยนะคะ ทุกคนสวยนะคะ